โอเค ก็ถามกันไปเยอะเลย เอางี้ดีกว่า อาบน้ำเพิ่งเสร็จ อาบน้ำเพิ่งเสร็จเลย คือมันใช้ดีก็เลยอยากจะบอก ลงไปแล้วแหละรอบหนึ่งเนาะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ใช้มา จะหมดขวดที่2แล้ว เนี่ย เซรั่ม อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวแกะกล่องเลย เดี๋ยวแกะกล่องให้ดู เชฟเชฟเชฟตัวเดียวกันนะเนี่ย โอเค เนี่ย ตัวใหม่เลย ขวดเดียว ขวดนี้บอกเลยเอาอยู่ หน้าดำ หน้าคล้ำมาจากฝ้า เพราะว่าตัวเองมีปัญหาอยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้ไม่ยากเลย เดี๋ยวใช้ให้ดู ไม่ต้องกดเยอะ ไม่ต้องกดเยอะ นิดเดียวนะคะ แตะเลย แตะตามหน้าเลย นี่ แตะ นวด เข้าเลยนะคะ นวด นวด นวดให้เข้าหน้าตัวเองเลย นวดให้เข้าหน้าตัวเอง นี่หน้าสดๆ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไม่ต้องไปเสียเวลาโบท็อกเลยนะ ใช้เซรั่มตัวนี้ เซรั่มมะพร้าวตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น เอาอยู่ เนี่ย มันไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ หน้าได้อย่างเดียวนะ มันได้กับผมทุกอย่างเลย ตัวผมผิวพรรณได้หมดเลยเนี่ย ผมเราก็ได้เหมือนกันเนี่ยนะคะ ยิ่งผมแบบย้อมผมแบบทำสีผม เนี่ย ชโลมใส่ในตัวหัวเปียกๆนี่ได้เลย ได้เหมือนกันหมดเลย ขวดเดียวจริงๆ เนี่ยนะคะ เซรั่มมะพร้าว มันดีมาก ผิวพรรณได้หมด มือ ขาแขน ได้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ใช่ได้แค่หน้านะ ได้ทั้งตัวเลย กลางคืน ถ้าใครมีเป็นครีม ไนท์ครีม ก็ลงได้นะคะ แต่กลางวันเนี่ยก่อนแต่งหน้าไปทำงานก็ขวดเดียวเลย ขวดนี้เสร็จแล้วก็กันแดด แล้วก็จบเลย นี่ก็มีครีมของตัวเอง นะ นี่ก็เป็นครีมกลางคืนแล้วก็ทาเลย นะ ทาต่อจากที่เราลงเซรั่มมะพร้าวเสร็จแล้ว นะคะ นวดที่หน้า ไม่ต้องไปเสียเวลา เนี่ย เสร็จแล้ว ขวดเดียว นะคะ แต่ถ้าจะหาครีมที่เป็นมหัศจรรย์จริงๆ มันก็คงสู้โบท็อกไม่ได้เนาะแต่เราไม่ต้องไปโบ อายุ44 45แล้วยังได้อยู่ เซรั่มมะพร้าวบอกเลย วันนี้เอาไปส่งลูกค้าแล้ว มันดีจริงๆ ก็เลยอยากบอกต่อ ใช้ได้ดีจริงๆ ดีมากๆเลยค่ะ